เรื่องสัญญาอะไร
ค่ะ
ยังไงคะ
ยังไงคะ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่อง7นะคะ เพราะว่าคือเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ช่องในการที่ว่าเปิดกว้างโดยการที่ให้ขวัญเป็นคนแรก ในการที่ขวัญสามารถไปรับรายการที่อื่นได้ รับละครที่อื่นได้ แล้วก็ อย่างสมมติถ้าที่ช่องมีละครอะไรให้อย่างเงี้ยก็แบบ หนูก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นละครที่ช่อง7เหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นอีก part ที่เราได้เป็นนักแสดงเต็มตัวฟรีแลนซ์ที่อิสระ
ก็คือไม่ได้มีการเซ็นกับทางช่อง7อะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะ ที่ช่อง7ให้โอกาสขวัญออกมาค่ะ ในการที่แบบปล่อยเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็คือเหมือนกับเราที่ผ่านมาขวัญก็ช่วยงานช่องทุกอย่างเสมออะไรอย่างเงี้ยงานวงงานมวยขวัญก็ไป
เออ
สุด
เรียกว่าเป็นสัญญาใจหรือเปล่า
เราไม่ได้สัญญาแล้วล่ะค่ะ คือ มันมากกว่าการที่จะเป็นสัญญาใจ เพราะว่าขวัญเติบโตมาเนี่ย เราก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่สร้างเรามาอย่างเงี้ย อย่างผู้ใหญ่ที่ช่อง7ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่สร้างขวัญมาด้วยเหมือนกัน อย่างวันนี้พี่ออฟก็เป็นอีก หนึ่งท่านที่สร้างขวัญด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข่าวช่วงหนึ่งว่าขวัญกลับไปเซ็นกับช่อง
เซ็น
ค่ะ
ครั้งหนึ่งอันนี้คือไม่ได้เซ็นหรือว่ายังไงคะ
ใช่ ก็เซ็นค่ะ แต่ว่าที่ช่องเขาก็คือแบบว่าเหมือนให้โอกาสขวัญเป็นอิสระ เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่เรา อยู่มานานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้ค่ะ
แต่ก็คือยังอยู่ในสังกัดช่องเจ็ด
ไม่อยู่แล้วค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระ
ก็คือ ก่อนหน้านั้นคือมีการเซ็นแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ คือด้วยการที่ผ่านมาก็จะแบบว่ามี พี่ๆผู้จัดหรือว่าทางรายการด้านช่องรายการต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าให้น้องไปออกหน่อยได้ไหมแต่ด้วยการที่พอเราไปไม่ได้หลายๆอย่างเราผู้ใหญ่ที่ช่อง7ก็เลยคิดว่าให้โอกาสขวัญไปทำงานตรงนี้ดีกว่า
แสดงว่าสัญญาที่ขวัญเซ็นไปก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเป็นโมฆะไปเลย
ก็ให้เป็นอิสระค่ะ
ค่ะโอเคคือตอนนี้ขวัญก็คือเรียกง่ายว่าเป็นอิสระรับงานได้ทุกที่เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะ ก็ไปได้กว้างมากขึ้นอย่างเมื่อก่อนก็คือแบบอาจจะทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็คือให้โอกาสในการทำงานของเราเปิดกว้าง
เป็นไงคะพอเป็นฟรีแลนซ์ของเราโอกาสในการรับงานมันท้าทายยังไงบ้างมันหลากหลายยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆเราก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าขวัญจะเซ็นช่องหรือไม่เซ็นช่องเพียงแต่ว่าตอนนี้ขวัญสามารถ รับปากได้เต็มปากว่าแบบขวัญสามารถทำงานร่วมได้หมดไม่ว่าจะแบบที่ไหนใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ใหญ่ที่ช่อง7ก็ได้ให้โอกาสขวัญได้เปิดกว้างขวัญแล้วก็ให้เราเป็นคนแรกด้วยในการที่เราแบบโตมาตรงนี้แล้วก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือถ้าช่องมีละครก็เราก็พร้อมกลับไปเล่น
ใช่ก็ยินดีเหมือนเดิมค่ะใครเรียกเราก็เราไม่ได้โตมาโดยการที่แบบว่าเราอยู่แค่คนเดียวอ่ะเราโตมาจากที่ทุกคนสร้างเราเองค่ะ
สแกนงานมากขึ้นไหมคะหลังจากนี้หลังจากที่เราแบบเป็นอิสระเต็มตัว
อุ้ยไม่ต้องสแกนงานเลยค่ะเพราะว่าทุกคนสแกนงานทุทุกคนสแกนงานให้ขวัญหมดเขาก็จะแบบว่าขวัญพี่ว่างานนี้ดีนะมีงาน
Welcome
อ๋อมีตัวช่วย
นี้งานนี้งานนี้งานนี้ใช่
<laughs>
แล้วจะแบบเออขวัญพี่ว่างานนี้ขวัญน่าไปนะรายการนี้ขวัญน่าออกนะแต่คือที่ผ่านมาหนูอาจจะแบบว่าเออหนูยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าติดเงื่อนไขบางอย่างแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพี่ๆทุกคนบอกว่าเออพี่ตัดสินใจให้ดีแล้วเราก็
อ๋อ
go on เต็มที่
อิสระแล้วงานลุมเลยไหมคะขวัญ
แน่นไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะก็ดีค่ะก็โสดเหมือนเดิมค่ะ
โสดสะบัดผมโสด
โสดอีกเหรอ
โสด
สะบัดผม
โสดสวยเหมือนเด
เราสวยขนาดนี้ยัง
ิม
เออ
โสดอีกเหรอ
ว่าอบงั้นอาจจะสวยเกินไป เขาบอกว่าผู้หญิงเก่งผู้หญิงสวยทำงานเก่ง
เออ
หาแฟนยาก
เออ
เออซึ่งมันตรงกับเราเลยใช่ไหม
ตรงกับเราเลยค่ะ
เออ
ก็เลยตอนนี้กะว่าจะหาสักคนนึงมาเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บเราไปเลย เราจะได้หยุดสักอย่างแล้วเราจะได้เอาเวลาไปมีแฟน
มีคนแบบว่าแนะนำใครต่อใครให้ไหมคะขวัญ
เออ
ไม่มีเลยค่ะวันวันหนึ่งก็อยู่แต่ที่ร้านทำเล็บ
เออ
หนูก็เลยอยากจะหาใครที่ถ้าอยากจะเปิดร้านทำเล็บนะคะเทคโอเวอร์ร้านทำเล็บขวัญได้เลยขวัญจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปหาแฟน
อันนี้เธอพูดจริงหรือพูดเล่น
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นขวัญ
พูดจริง
เออ
เพราะว่าทุกวันนี้ขวัญก็คือถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่กับช่างทำเล็บแล้วก็นั่งทำเล็บตัวเองแล้วขวัญรู้สึกว่าเอ๊ะเล็บมันเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่มีแฟนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือเราหาคนมาเทคโอเวอร์ร้านเล็บเราดีกว่าแล้วเราไปหาแฟน
ไม่เรื่องเทคโอเวอร์ร้านนี้ก็คือเรื่องจริงที่จะบอก
เรื่องจริง
อยากได้
ก็คือโสดไอโสดเก่งแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันจะเราจะไม่ลดสเปคตัวเองไม่ลดมาตรฐานตัวเองใช่ไหมเพื่อที่จะมีแฟนหรือว่ายังไง
ขวัญไม่ได้เจอใครเลยค่ะจริงๆเพราะว่าอยู่แต่ร้านทำเล็บ
ขวัญอยู่แต่กับเล็บ
ก็จะมีอาจจะมีแฟนเป็นช่างทำเล็บได้ถ้าอยู่นานกว่านี้
เออ
ต้อง
อุปสรรคของการไม่มีแฟน
ตอนนี้ต้องถอยออกมาจากร้านทำเล็บก่อนค่ะ
เออ
ใช
เออ
มีคนชว่นไปมูบ้างไหมคะขวัญแบบว่าขอที่นี่ดีขอที่นี่ดี
ไปแล้วไปถึงเชียงใหม่ก็ไปแล้วที่ไปไหว้ขอพระเยอะๆไม่ได้ขอเงินขอคู
เออ่ได้บ้างไหมฮะได้บ้างไหม
ได้บ้างไหมคะ
ก็โสดนี่ไง
แล้วมันมีแวะแวะมาแวะเวียนบ้างไหมคะขวัญ
เออไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็มีบ้างค่ะ
อืม
อันนี้โสดมานานยังคะขวัญ
แต่โสด
ขวัญอันนี้โสดมานานยัง
โสดมานานแล้วค่ะก็ นานแล้วค่ะ
เออ
มีคนมาคุยทำให้รู้สึกแบบว่าเราอยากจะออกจากร้านเล็บบ้างไหมอะไรเงี้ย
ก็มีแต่ว่าพอการที่เรามีความรับผิดชอบอะค่ะเราออกไปไม่ได้ อันนี้คือพูดซีเรียสจริงๆนะมันมีสิ่งอะไรที่เราต้อง handle อยู่อย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบเอ๊ะธุรกิจตรงเนี้ยขวัญหาคนที่เขาอยากจะทำแล้วเติบโตมาแล้ว take over ร้านขวัญไปดีกว่าเพราะว่าขวัญมีให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะแบบตกแต่งหน้าร้านคือคุณแค่แบบมาแล้ว manage ต่อได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนอุปสรรคเราตอนนี้คือเหมือนไม่มีเวลา
ขวัญไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาแบบพักไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง ตื่นเช้ามาคืออ่านไลน์กลุ่มพนักงาน
ค่ะ
กินข้าวกับพนักงาน เพื่อนก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสเปคเราตอนนี้ล่ะเพราะบางคนเขาไปขอแบบก็ต้องมีสเปคตอนนี้เปลี่ยนไหม
เออมี reference
สเปคไม่ต้องมีแล้วค่ะ
ไม่มี
ใครก็ได้
สเปคไม่ต้องมีมาแล้วค่ะ
เราต้องมาแบบไหนคะถึงจะได้เป็นแฟน
มาแบบเหนือเมฆ
เออ
ต้องลอยมา
บินมาเลย
บินไปเลยลอยมาเลย
เออ
เอาดีๆเลยเขาบินมาจริง
พี่ขวัญพอเราเซ้งร้านอย่างนี้เราจะเสียดายไหม
อะไรนะคะ
เราจะเสียดายไหมถ้าเราเซ้งไปร้าน
ถ้ามีคนมาดูแลอ่ะ
เออ
เออขวัญไม่ได้เสียดายนะ แต่ว่าขวัญรู้สึกว่าขวัญมอบโอกาสมอบอาชีพให้คนอื่นมากกว่า
อืม
เพราะว่าขวัญมีสิ่งที่ขวัญต้องไปหยิบจับทำอะไรอย่างอื่นที่มันมากกว่านี้ แล้วก็เรามีที่แบบคนอื่นเขาสามารถไปสร้างประกอบวิชาชีพได้อีก แล้วก็ขวัญเชื่อว่าคนที่เขาอยากทำเล็บอยากต่อขนตาอยากมีหน้าร้านที่สวยๆแบบเนี้ยมีเยอะแต่หายาก ซึ่งตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องตกแต่งแล้ว ก็แค่มาที่ร้านขวัญคุณก็จะเห็นที่ร้านขวัญเนี่ยเทคโอเวอร์ไปเป็นของเขาเขาเป็นเจ้าของได้เลย ขวัญขายขาดแล้วก็ไม่เก็บ GP ด้วย เราถือว่าขวัญทำมาแล้วขวัญจะให้ เพราะว่าเงินได้มามากพอแล้วค่ะ
เออ
แต่ถ้าคนเข้ามาจีบก็พร้อมเปิดเนาะ
ถ้าจีบซื้อร้านไปก่อนแล้วค่อยจีบ
ก็คือเอาร้านทำเล็บออกมาจากขวัญก่อน
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่งั้นคือเราก็จะแบบว่า ทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ติดอย่างเดียวก็คือร้านทำเล็บนะคะ
ใช่ แล้วเราอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
โอ้คอนเซ็ปต์ตอนนี้ก็คือสวยโสดมีร้านทำเล็บเนาะ สะบัดผมอีกทีหนึง
ยังไง
สวยโสดเก่ง
สวย โสด เก่ง
เทคโอเวอร์ร้านทำเล็บไปเลยค่ะ